ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Louiskungz Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Citadel เกมแนว Boomer Shooter ที่เข้าเกมมาและคุณต้องถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหม และที่สำคัญที่สุดเกมนี้ไม่ใช่เกมโปนะครับ เพราะว่ามันคือเกม Boomer Shooter ที่เข้าเกมมาแล้ว คุณต้องถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับเกม The Citadel เกมแนว Boomer Shooter ที่คุณเข้าเกมมาแล้วต้องถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหม พอเถอะไอ้เหี้ยณโลกอนาคตอันไกลโพ้นในตอนที่มนุษยชาตินั้นใกล้จะล่มสลาย และต้องอาศัยอยู่ในเศษซากอารยธรรมที่ตั้งอยู่ในจุดกึ่งกลางของโลก เราเรียกสถานที่นั้นว่า The Citadel ในตอนนี้บนโลกนั้นซีกโลกหนึ่งเต็มไปด้วยความร้อนและลาวามากมาย ส่วนอีกซีกโลกหนึ่งนั้นก็เป็นขั้วตรงข้าม มันนั้นหนาวเหน็บและแช่แข็งทุกสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ และเพื่อความอยู่รอดเหล่ามนุษย์จึงได้ดัดแปลงตัวเองโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า cybernetic ช่วยยืดเวลาชีวิตของพวกเขาออกไป แต่ว่าสิ่งที่เรียกว่า cybernetic นั้นก็มีความจริงอันดำมืดซ่อนไว้อยู่ เพราะหลังจากที่เหล่ามนุษย์นั้นได้ติดตั้ง cybernetic พวกเขาก็จะถูก Sleeping God หรือเทพผู้หลับไหลที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางลึกสุดของ The Citadel เข้าควบคุมร่างกายผ่านเครือข่าย cybernetic ทันที และใช้เวลาเพียงไม่นาน Sleeping God ก็ได้เข้าควบคุมผู้คนทั้ง The Citadel ทำให้ The Citadel นั้นถูกปกคลุมไปด้วยความบ้าคลั่ง แต่ก็ยังมีเหล่าผู้คนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เหลือรอดจากการควบคุมของ Sleeping God พวกเขาได้อัญเชิญมาเตอร์หรือผู้พลีชีพหญิงสาวลึกลับที่มีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ cybernetic ลงมา เพื่อสังหาร Sleeping God หลังจากที่ถูกอัญเชิญลงมา มาเตอร์จะพบกับไลแซนเดอร์ เขาจะบอกกับมาเตอร์ว่า
ตอนนี้เธอเป็นเหมือนกับที่พึ่งสุดท้ายของมนุษยชาติแล้วนะ สู้ ๆ ละกัน
<laughs> โยน quest ตามสูตร ส่วนอีกคนนึงที่เราจะเจอก็คือไทโช พ่อค้าโชตะที่ทำหน้าที่ขายของอัปเกรดให้กับเรา ส่วนพวกศัตรูที่เราจะได้เจอในเกมนี้นั้นคงหนีไม่พ้นเหล่าผู้คนที่ถูกควบคุมโดย Sleeping God กับเทวทูตทั้ง 7 องค์ที่ทำหน้าที่คอยอารักขา Sleeping God หรือก็คือเป็นบรรดาเหล่าบอสในเกมนี้นั่นเอง ซึ่งบอสในเกมนี้นั้นก็เหมือนเกมปกติทั่วไปมียากมีง่ายปนๆกันไป ซึ่งไอตัวที่ง่ายเนี่ยแม่งก็ง่ายถึงขนาดที่ว่า peak gameplay แบบกูฝึกม้าไปเล่นไปอย่างได้ ส่วนไอตัวที่ยากเนี่ยแม่งก็ยิงเป็น bullet hell เลยไอสัตว์กูนึกว่าเล่นโทโฮ ซึ่งไอพวกบอสเหล่าเทวทูตทั้ง 7 องค์เนี่ยมันก็อิงมาจากบาปทั้ง 7 ประการนั่นเอง ส่วน gameplay ของเกมนี้ผมขอบอกตรงๆเลยว่าแม่งดีกว่า Triple A บางเกมอีก เพราะว่าเกมนี้มันคือเกมแนว Boomer Shooter ที่เข้าเกมมาคุณต้องถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหมแอคชั่นสุดมันเช็คเลือดสาดกระจายเช็คกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์เช็ค artwork สวยงามเช็คอัปเกรดปืนกับตัวละครเช็คลูกโม่กับลูกซองที่ reload ทีละนัดแบบ Amnesia Bunker เช็ค boss fight ที่ไม่จำเจ เช็คตูดเช็คหลังจากที่ตัวของเรานั้นปราบเหล่าเทวทูตมาได้สักพักตัวของไลซันเดอร์เขาจะบอกกับเราว่า ตัวของเขานั้นกำลังซ่อม relic ที่ใช้ปราบ Sleeping God อยู่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะเตรียมพร้อมเสร็จ และทุกครั้งที่ตัวของเรานั้นปราบเทวทูตและกลับมายังฐาน ตัวของไลซันเดอร์นั้นก็จะมีอาการผิดปกติขึ้นเรื่อยๆ และในท้ายที่สุดตัวของไลซันเดอร์นั้นก็จะถูก Sleeping God เข้าควบคุมและกลายเป็นหนึ่งในเทวทูต และเมื่อตัวของมาเธอร์ได้สังหารเทวทูตจนหมด ตัวของเธอนั้นก็จะได้เข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดใน The Citadel และได้เข้าพบกับ Sleeping God ส่วนตัวของไทโชนั้นก็จะนำ relic ที่ไลซันเดอร์สร้างเอามามอบให้พร้อมกับบอกเอาไว้ว่า พ่อหรือแม่ของพวกเราจากไปแล้ว พวกท่านบอกให้ข้านำสิ่งนี้มามอบให้กับท่าน ก่อนที่พวกท่านจะจากไป พวกท่านเรียกมันว่าผลแห่งความไม่จีรัง อาวุธเดียวที่จะทำลายเทพที่หลับไหลอยู่ ตอนนี้ข้ารู้แล้วล่ะว่าเหล่าพระเจ้าของเรานั้นพยายามนำเทพกลับมาในโลกที่ถูกทอดทิ้งแห่งนี้ เพื่อชี้ทางสว่างให้กับเรา ข้านึกว่าท่านจะมาเพื่อช่วยเหลือปกป้องพระเจ้าและเทวทูตของเราซะอีก ท่านก็คือมาเตอร์ ผู้พิทักษ์และผู้รับใช้พระเจ้าของเรา และตอนนี้เจ้าก็พยายามที่จะฆ่าพระเจ้าของเรา หลังจากที่เจ้าได้ทำลายเทวทูตผู้พิทักษ์ทุกองค์ไปหมด ข้าก็พยายามที่จะรวบรวมชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ของไลแซนเดอร์ แต่มันก็บิดเบี้ยวและเสียหายเกินไป ข้าไม่มีทางประกอบมันกลับมาได้เลย แล้วเขาสมควรได้รับจุดจบอันน่าสังเวชเช่นนั้นจริงหรือ พวกเขากล่าวหาว่าเทพเจ้าของเรานั้นชั่วร้าย แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ท่านยังไม่ได้แม้แต่หายใจเป็นครั้งแรกเลย ท่านแค่กำลังหลับฝันไป เหมือนกับทารกที่รอวันที่จะถือกำเนิด ท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝันของท่านจะทำให้พวกเราคลุ้มคลั่ง แล้วท่านจะรู้ได้ยังไงล่ะ จากภายในหุบเหวที่มืดมิดและหนาวเหน็บเช่นนี้ทำให้ท่านได้ตื่นขึ้นจากความฝันที่เถิดทำให้ท่านได้ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกได้โปรด และก็เป็นอันจบเกม The Citadel เกมแนว Boomer Shooter ที่เข้าเกมมาคุณต้องถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหม และคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ และก่อนจะจากกันผมมีข้อคิดดีๆจากเกมนี้มาฝากนั่นก็คือ เฮ้ย นี่มันเกมแนว Boomer Shooter ที่คุณต้องเข้าเกมมาแล้วถามตัวเองว่านี่กูเห็นตูดใช่ไหมภาค 2 นี่หว่า